การผจญภัยบนหลังช้าง สัตว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในป่า ไม่เพียงแต่จะทำให้คุณสัมผัสธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิดเท่านั้นนะครับ คุณผู้ชมจะรู้สึกเป็นเหมือนเจ้าของผืนป่าอันกว้างใหญ่มากขึ้น ถ้าคุณสามารถบังคับช้างไปในทิศทางที่เราต้องการ และยูกิช้างซูเปอร์สตาร์ของ Four Seasons Tented Camp พร้อมสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับคุณผู้ชมครับ
อันนี้จะเป็นแคมป์ช้างของเรานะครับผมที่ เรามีโปรแกรมที่ฝึกช้างแล้วก็ให้ลูกค้าให้แขกของเราเนี่ยมีประสบการณ์ในการผจญภัยนิดๆเกี่ยวกับการฝึกช้างแล้วก็นั่งช้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่งในที่นี้คือหมายความว่านั่งบนคอช้างนะครับเราจะไม่มีแหย่งเราจะไม่มีตะกร้าให้นั่งเหมือนกับที่สถานที่ท่องเที่ยวทั่วๆไป
ค่ะ
แต่ที่จะเป็นประสบการณ์ตรงๆแบบ ควานช้างของเรา ที่จะต้องนั่งช้างแล้วก็ดูแลช้างเองอันนี้คือจะเป็นประสบการณ์จริงแล้วก็ออกจากผจญภัยนิดๆนะครับผม
แล้วถ้าเราขึ้นไปนั่งบนคอช้างได้เนี่ยเราต้องทำยังไงคะ
ต้องมีเทคนิคครับผมเทคนิคง่ายๆครับก็คือเราต้องเป็นเพื่อนกับช้างก่อนเอาชนะใจช้างก่อน
ยังไงคะ ยังไงคะ
หมายความว่าทำให้ช้างรักเราให้ได้ก่อนวิธีที่จะเป็นเพื่อนกับช้างได้ดีที่สุดคือ เราเตรียมอะไรมาผูกสัมพันธ์ผูกมิตรให้ช้างก่อนเป็นผู้ให้เขาก่อนจากนั้น
อ๋อหาให้เขาทาน
ครับผมจากนั้นเขาก็จะรักเรา เมื่อเขารักเราแล้วทีนี้เราจะทำอะไรก็ ง่ายขึ้น
ตัวนี้สวยมากเลยชื่ออะไรอะคะ
ครับตัวนี้ชื่อว่ายูกินะครับผม
ยูกิ
ยูกิเป็นชื่อ
ทำไมชื่อญี่ปุ่นจังเลยอะคะ
ครับเป็นชื่อญี่ปุ่นเพราะว่าเกิดมาไม่นานนะครับผมก็ไปโตที่ญี่ปุ่นครับผมคือยูกินี่จะเดินทางไปหลายประเทศเลยนะครับ
เฮ้ ย ยูกิ
เป็นช้างที่เหมือนกับซูเปอร์สตาร์ของเราเลยนะครับยูกิแปลว่า snow ครับผมแปลว่าหิมะครับผม
เก่งมาก
เป็นช้าง เป็นช้างซูเปอร์สตาร์ของเราที่นี่เป็นช้างแสนรู้มากนะครับผม
หลังจากนั้นแล้วเราก็จะไปผจญภัยกับยูกิใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผมเราก็จะเรียนรู้วิธีการขี่ช้างนะครับแล้วก็นั่งบนหลังช้างไปแล้วก็ ออกคำสั่งช้างแล้วก็เดินช้างมันก็เหมือนกับการผจญภัยนะครับผม
เมื่อคุณผู้ชมรู้จักช้างมากยิ่งขึ้น คุณจะเข้าใจธรรมชาติมากขึ้นครับ ธรรมชาติสร้างความสุข สร้างเสียงหัวเราะ และสร้างมิตรภาพดีๆ ที่มากกว่าคำอธิบายใดๆครับ
ขั้นตอนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะเพิ่มความรู้สึกที่เกี่ยวกับการได้ผจญภัยจริงๆคือการขึ้นช้างและการลงช้างอย่างมืออาชีพนะครับผม
อืม
ครับ
ราคายังไงคะ
ซึ่งเราก็จะมีอยู่สาม สามแบบอย่างด้วยกันที่สามารถขึ้นแล้วก็ลงช้างได้ซึ่งวันนี้คุณก้องกับคุณจ๋าก็จะมีโอกาสที่จะได้ลองประสบการณ์จริงๆนะครับผม
ค่ะ
เป็นนักผจญภัยตัวจริง
เป็นนักผจญภัยตัวจริงครับ
การทำโยคะเพื่อให้ร่างกายและจิตใจสงบเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่ถ้าเป็น Seven Heaven ชวนคุณทำโยคะ ต้องไม่ธรรมดาครับ ที่แรกและที่เดียวในไทยและในโลก คือการทำโยคะบนหลังช้าง
ตอนนี้ก็มาถึงในช่วงของทำโยคะบนคอช้างนะคะ เป็นท่าเปิด สาม ท่าก่อนที่เราจะไปทำ full session หนึ่งชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
สามท่าวันนี้ต้องมีการดัดแปลงนิดนึงเนื่องจากว่าล้านนาเนี่ยยังไม่เคยทำแต่ว่าอีหว่องเคยทำมาแล้ว
ชื่ออะไรนะคะ
อีหว่องค่ะ
อีหว่อง
ค่ะ ปกติแล้วจะเป็นอีหว่องกับบุญศรีนะคะ แล้วก็จะเป็นล้านนาจริงๆแล้วเนี่ยเราจะนั่งขัดสมาธินะคะ ถ้าไม่ได้ขัดสมาธิลักษณะนี้ก็ได้ค่ะ
ว้ายฉันขอโทษนะอีหว่อง
ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำบนคอช้างโดยการนั่งสมาธิค่ะ จับที่คอช้างแล้วก็หลังตรงนะคะ ไหล่นะคะ ผ่อนคลายบริเวณไหล่หน้านะคะ จากนั้นเราก็ทำท่าโลตัสนะคะ ช่วยในเรื่องของการทรงตัวนะคะ จากนั้นค่อยๆยกนะคะ มือขึ้นไปนะคะ เราจะสัมผัสถึงความสงบนะคะ ลงมาข้างล่างนะคะ ค่อยๆกลับมานะคะ สงบไม่คิดอะไรนะคะ สามครั้งนะคะเป็นอันว่าสิ้นสุดโยคะบนคอช้าง เรื่องการทำสมาธิบนคอช้างนะคะ จากนั้นเราก็จะมีทำโยคะ full session หนึ่งชั่วโมงนะคะ ที่ศาลานะคะ บริเวณ Baby Elephant Camp นะคะ
ครับคุณปอครับไม่ทราบว่าเวลาเราทำโยคะบนหลังช้างเนี่ยเราจะได้อะไรจากการที่เราอยู่บนหลังช้างแบบนี้ครับ
ค่ะ เรามีความเชื่อว่าระหว่างที่เรานั่งสมาธิระหว่างคนกับช้างเนี่ยมันจะมีอะไรที่สัมผัสกันได้อะค่ะ จากสปาแล้วก็ location ที่เราอยู่เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นในป่าช้างแล้วก็คน นั่นหมายถึงว่าการรวมตัวของของทั้งสามอย่างนี้มันสามารถสมดุลกันได้อะค่ะ เราเชื่อว่าอย่างนั้น
หนูจ๋ารู้สึกว่าสปาที่นี่แบบ มันได้เข้าใกล้สัตว์แบบมันใกล้ชิดส่วนใหญ่เราก็จะเห็นพวกช้างพวกนี้ไม่อยู่ตามสวนสัตว์อยู่ตามสวนสนุกหรือไม่ก็ข้างทางหรือไม่ก็ที่ที่เขาแบบเลี้ยงไว้เพื่อโชว์แต่วันนี้คือแบบเรามาอยู่ในป่าเรามานั่งกับมันโดยที่เราแบบไม่มีเสลี่ยง
ค่ะ ค่ะ
ผิวเรากายเราจิตเราอยู่ใกล้มันเรารู้สึกว่าเราสัมผัสได้ถึงตัวมันอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันไม่มีมันไม่มีที่ไหนที่แบบเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ช่วงหน้าเราพาคุณผู้ชมขึ้นเรือสำเภาอายุกว่าร้อยปี พร้อมปีนเขาผจญภัยในป่าลึก เพื่อพบกับลากูนขนาดใหญ่ ติดตามชมให้ได้ครับ